คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการนำเสนอข่าวว่าพลายสุหรือนายสุทธิพรสินค้าทีมเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าถูกโยกย้ายก็กลายเป็นที่ฮือฮาเพราะหลายคนก็เสียดายและเชื่อว่าไม่มีใครมาแทนการทำหน้าที่ของพลายสุหรือพ่อสุของเหล่าช้างป่าได้ซึ่งกรณีนี้นะคะทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงว่าได้มีการปรับเปลี่ยนชุดปฏิบัติการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าพร้อมยืนยันไม่ได้มีการโยกย้ายนายสุทธิพรแต่เขาลาออกเองซึ่งมีผลในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะและก็ระบุด้วยนะคะว่าเคยได้รับการร้องเรียนว่าวิธีการผลักดันช้างป่าของนายสุทธิพรไม่เหมาะสมอาจเป็นอันตรายต่อช่างภาพและนักท่องเที่ยวได้ซึ่งกรณีนี้นะคะทำให้ชาวเน็ตถึงขั้นถามหาคนและหนังสือร้องเรียนดังกล่าวด้วยค่ะหลังจากที่มีกระแสข่าวนายสุทธิพรถูกโยกย้ายนะคะล่าสุดค่ะนายชัยยาห้วยหงทองหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะก็รายงานว่านายสุทธิพรสินค้าตำแหน่งพนักงานราชการได้เกษียณอายุราชการไปตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เนื่องจากเห็นว่านายสุทธิพรยังสามารถปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าได้อยู่จึงได้มีการจ้างต่อในลักษณะของพนักงานจ้างเหมาหรือ ที โอ อาร์ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีการโยกย้ายนายสุทธิพรไปปฏิบัติงานที่อื่นแต่เขาได้ยื่นหนังสือลาออกเองเพื่อไปประกอบอาชีพส่วนตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนอกจากนี้นะคะนายชัยยายังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาค่ะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ยังได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เห็นว่าวิธีการผลักดันช้างป่าของนายสุทธิพรเป็นวิธีการที่ไม่เหมาะสมเช่นเข้าไปผลักดันช้างป่าในระยะกระชั้นชิดใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือเดินเข้าไปใกล้ตัวช้างป่าทำให้กลุ่มช่างภาพตลอดจนนักท่องเที่ยวรายอื่นๆตามเข้าไปถ่ายรูปจำนวนมากอันอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ซึ่งก็คือนายสุทธิพรและอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่กลุ่มช่างภาพตลอดจนนักท่องเที่ยวทำให้ทางอุทยานนะคะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าโดยการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจส่วนกลางหรือเจ้าหน้าที่ชุดระวังภัย ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่และยานพาหนะมีการทำงานเป็นทีมเพื่อเข้าไปผลักดันช้างป่าด้วยวิธีการที่เหมาะสมอันไม่ก่ออันตรายแก่ทั้งเจ้าหน้าที่ตลอดจนนักท่องเที่ยวจากประเด็นที่ว่ามีการร้องเรียนการปฏิบัติงานของนายสุทธิพรในการผลักดันช้างป่าไม่เหมาะสมนั้นนะคะทำให้ชาวเน็ตหลายคนค่ะถึงขั้นถามหาหนังสือร้องเรียนพร้อมกับตัวผู้ร้องเรียนด้วยอาทิไหนขอดูหลักฐานหน่อยคนที่ร้องเรียนอะค่ะบางคนนะคะถึงขั้นถามว่าคนร้องเรียนเคยผลักดันช้างป่าบ้างไหม หรือเคยมีความรู้เรื่องช้างป่าหรือไม่ ส่วนอีกคนนะคะก็บอกว่าถ้าโดนร้องเรียนจริงก็ต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าจริงหรือไม่อย่างไร ก่อนจะให้ไปทำอย่างอื่นแทน คนร้องเรียนมีกี่คน เคยเห็นแต่มีคนชมว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ชุดผลักดันพูดจากับช้างป่าดี นุ่มนวลไม่รุนแรงค่ะ ขณะที่บางคนนะคะก็บอกว่าพี่เขาก็คือนายสุทธิพรต่างหากที่ต้องร้องเรียนนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามกฎอุทยานทำตัวเสี่ยงอันตรายขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ และที่เห็นยืนกันเต็มตอนช้างป่าข้ามถนน ไม่น้อยเลยที่เป็น เอฟ ซี ของนายสุทธิพร ที่ช้างป่าเขาใหญ่ดังได้ส่วนหนึ่งก็เพราะความน่ารักถ้อยทีถ้อยอาศัยระหว่างคนกับช้าง ความผูกพันที่พี่เขาและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆมีต่อช้าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้เขาติดตามค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนบอกด้วยว่าขอร่วมลงชื่อเปิดเอกสารร้องเรียนค่ะ เมื่อมีข้อร้องเรียนก็ต้องมีหลักฐานไม่ใช่พูดจาลอยเข้าหู ส่วนอีกคนก็บอกว่าถึงจะลาออกเองแล้วสาเหตุที่ลาออกคืออะไร เพราะการลาออกของนายสุทธิพรอาจจะมีผลที่ตามมาเยอะมาก ทั้งช้างทั้งนักท่องเที่ยวภาพลักษณ์สีสัน มนต์เสน่ห์เขาใหญ่หายหมด ทำงานค้านสายตามาก ขณะเดียวกันนะคะก็มีคนให้กำลังใจและบอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ พักผ่อนทำดีที่สุดแล้ว มุมมองอาจคิดมองต่างกันเป็นเรื่องปกติ ที่ผ่านมานะคะก็ชื่นชอบท่านมากๆ ประสบการณ์มากมาย ผลงานดีมากๆ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ ส่วนอีกคนนะคะก็บอกว่าไม่มีใครแทนพ่อสุได้หรอกจะบอกให้ รอดูเลยบนเขาใหญ่ไม่มีใคร รู้ใจรู้จักช้างดีเท่าพ่อสุแล้วกล้าพูดเลย สำหรับนายสุทธิพรสินค้าหรือพลายสุถูกขนานนามว่าชายผู้สื่อสารกับช้างได้ ระยะเวลาการทำงานนานกว่า ยี่สิบ ปี สุทธิพรพูดได้เต็มปากค่ะว่าเขาจำช้างได้ทุกตัว แถมรู้นิสัยด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ